เพราะเหตุเกิดของภพคือ ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริสิ่งใด หรือมีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อเป็นการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี เราหยุดความคิดได้ไหมล่ะ ถ้าหยุดไม่ได้ภพใหม่มีแน่นอน ตรวจง่ายๆ เพราะทุกครั้งที่เราคิดคือการสร้างภพ ทุกครั้งที่คิดวิญญาณจะไปปฏิทิตัง คือไปตั้งในอารมณ์นั้น อารมณ์คืออะไร อารมณ์คือรูป รูปเป็นอารมณ์ เวทนาเป็นอารมณ์ สัญญาเป็นอารมณ์ สังขารเป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณมีสี่ธาตุนี้เป็นอารมณ์ พระองค์เรียกสี่ธาตุนี้ว่า จัตตโสวิญญาณทิฏฐิโย ที่ตั้งวิญญาณสี่ เราหยุดให้วิญญาณไม่ไปตั้งได้ไหมล่ะ ถ้าหยุดได้ก็จะไปเข้ากับพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังลึกปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์ เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่ การตั้งขึ้นแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว ไม่เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี นี่คือเหตุปัจจัยของการไม่มีภพใหม่